สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร รายการในรอบนี้ใครที่ต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับ มาครับ กดแชร์ออกไป นะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยซีเรน และ ตามด้วยคำถาม ถามเข้ามากันได้ครับ เพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในทุกๆรอบ ท่านอาจารย์โอของเราเนี่ย นะ
กด
ท่านก็ทำงาน หนัก
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว
ใครอยากจะเข้ามานะคะ ถามคำถามมีแต่กติกาดังนี้นะคะ หนึ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนนะคะ และสอง พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ ว อืม เข้ามากันได้นะครับนะพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
นางฟ้าในวงเล่าแชร์แล้วค่ะฟ้า ยี่สิบเอ็ด สามีออกจากเรือนจำพรุ่งนี้เขาจะมาอยู่กับเราไหมคะ
เขาปั่นป่วนในอารมณ์
ยังยังไม่แน่นอน
อยากเขาอยากกลับไปครับนะอ่า
ยังไม่แน่นอนนะคะ
อารมณ์ไม่แน่นอนครับอืม
เขายังสับสนอยู่เลยว่าเขายังตัดสินใจไม่ได้เลยว่าเขาจะไปไหนดี
จะไปอยู่ที่ไหนดีเออ
เออ เหมือนมีทางเลือกให้ไปอ่ะ
มันมีหลายช่องทางครับนะ
หิว
เอาไปกินเด็
กินมาม่าแล้วกัน
มีฝรั่งอ่ะเต็มเลยแอปเปิลก็เยอะเลยเต็มตู้
ทานข้าวได้เลยเหรอ ต้องกินยาด้วยนะ
แทนนะ ได้เดี๋ยวไปเอามาให้มีข้าวก็มีจะจะเอาอ่ะมีข้าวเวฟ นะกับข้าวก็มีอยู่เต็มหม้อเต็มไห ในบ้าน กดแชร์ออกไป
ประเด็นคือหิวตอนนี้ไง
งั้นอาจารย์โอก็ลุกไปก่อนได้เลยเดี๋ยวผมทำเดียวก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องทำรายการก่อน
อืมอืม
ต้องทำรายการก่อน เพียงแค่บ่นว่าหิวแค่นั้นแหละ
เออ
เพราะวันนี้กินข้าวไปมื้อเดียวเอง
เออ นะมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับชื่ออะไร ก็เขาไม่แน่นอนเขาไม่รู้จะไปอยู่กับใคร เพราะอารมณ์เขามันเหมือนกับว่า เป็น
สับสนกับชีวิต
เป็นนักล่อนเล่พเนจร ผมได้ยินนะประจำเลยว่า พวกนักโทษอะไรเงี้ย เวลาเขาออกจากคุกอ่ะ
นะ
ฮะ
นะ
นักโทษเนี่ยเวลาเขาออกจากคุกเนี่ย
นะ
เออนักโทษเวลาเขาออกจากคุกเนี่ย เขาจะเดินทางไปในที่ที่เขาคุ้น เขาจะไปอยู่ในที่ที่เขาเรียกว่ามีจิตสัมผัส
อะไร
<laughs> อ่ะยังไม่ได้แชร์ครับ
แชร์ไม่ได้แชร์ค่ะอิ่ม อิ่มหรืออิ่ม
ไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับ อืม
โอ้ยมันจะหลูกก็กล้วย
กดแชร์ครับต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับ นะ นะ เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
อืม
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 มาครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะเออ
ดูกระดูกอะ
มีผลไม้เต็มตู้ข้าวก็มีอะไรก็มีเดี๋ยวเขาเอาจัดให้ นะ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน นะ และตามด้วยคำถามต้องมาทำกลางวันแล้วเพจเนี้ย แย่แล้วสถานการณ์เพจย่ำแย่มาก อืม ต้องไปทำเดี่ยวกลางวันแล้วเพจเนี้ย ต้องยกไปกลางวันมั่งอืม
อืมได้ได้
อืม
เดี๋ยวเรามาทำไลฟ์สดรางวัลบ้างนะเพจนี้นะ
ก็เนี่ยให้อาจารย์โอบอกบอกเป็นหลายสิบรอบแล้วนะ
ใช่อะ
เอ่อ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถามนะ ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับ
สัญญาอะไรของคุณอิ่มก็ไม่รู้ว่า
อืม
อิ่ม
อืม
คุณอิ่มนะคะ
อืม
คุณอิ่มต้องแชร์ก่อนนะคะ
อืม
อืม
นะ แปลว่าไม่มีใครเคยเจอนะครับนะ รายการอย่างเรานี่เป็นรายการที่เรียกว่าใช้ได้ มีเมตตามหานิยม นะ เอาเร็ว แชร์ออกไปแซ่
หืม
นานมีอยู่หลายลูกตาแต่ก็ไม่แชร์ออกสักคนนะงง งงอะเด้นะ เออ บอกให้กดแชร์ก็ไม่เอามาแล้วบ้าน
ป่านคนชื่อดรีมหรือครีม
บอก
ดรีมคิดยังไงกับเราคะป่านคนชื่อดรีมคิดยังไงกับเรา
ไม่ดีครับไพ่ไม่ดีอ่ะ สามดาบเสียบหัวใจอ่ะ ไพ่ไม่ดีนะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ
เหมือนเขาเขาเสียความรู้สึกเพราะเราอะไรเงี้ย อารมณ์เศร้าเสียใจเจ็บปวดใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
เออเสีย
อาจารย์โอยา เอ่อ โดยที่มีท่านอาจารย์โอมาดูแลในรายการทุกรอบ อืม มาปิดรายการเลยไหม
อย่าเลย
เออ เออ นะ
เดี๋ยวดูก่อนกี่นาทีนะดูก่อน
เดี๋ยวปิดรายการเลยนะ อืม นะ ถ้าไม่ถามกันมากๆ เราก็ปิดรายการดีกว่าจะได้พักสักที
เจ็ดนาทีค่ะ
นะ กดแชร์ออกไปครับ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
อาจารย์ท็อปไม่มีใครถามอาจารย์ท็อปจะงอนนะงอนตูดโด่งนะ
ไอ้เรื่องงอนน่ะไม่เท่าไหร่หรอก แต่รายการไอ้เพจเนี่ยมันเละแล้วนะ มันไม่ มันไม่ได้ดันออกมาเลยไง เดี๋ยวผมต้องไปทำกลางวันถ้าจะทำอ่ะ อืม
แชร์แล้วค่ะฟ้าแฟนเก่าจะกลับมาไหมคะอีกนานไหมคะดูสามวัน
ดูแค่สามวันครับ
กลับมาค่ะภายในสามวัน
ถ้าสามวันนี้คุณติดต่อกันเขาก็กลับมา ผมบอกได้แค่นี้นะ อืม นะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ อืม
วันนี้อยากจัดรายการคนมีองค์จังเลย
ก็เดี๋ยวจัดไง เป็นไรไป
ไม่อยากคุยไงอยากคุย
อ่ะ หมดเวลาก็ได้ อืม พอดูแล้วมันก็ไม่ค่อยมีคนถาม
แปดนาทีสิบเจ็ดวินาทีมาแล้วยัง ฟ้าแฟนเก่าถามแล้ว
อืม
แฟนเก่ามีโอกาสกลับมาถ้าคุณติดต่อคุยกันนะคะ คุณพักจิราคุณฟ้านะคะ ไปหรือยังคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์ เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
เอาแชร์แล้วแป้ง
แชร์แล้วแป้งแฟนเงียบๆไปเขาจะตอบไหมคะ
เขาเหมือนไม่พอใจอะไรเราเนี่ยแหละ เขาเลยเฉยๆนั่นดูทางเขาไม่พอใจอะไรเราเนี่ยแหละ ถ้าตอบกลับมาทะเลาะกันนะ
ระวังทะเลาะกันด้วยนะคะ
อืมอืม
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า เหมือนใจร้อน
กดแชร์ออกไปครับ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ แชร์แล้วค่ะพรีม สามีมีความรู้สึกกับเรายังไงบ้างคะ
เหมือนเด็กครับ
เขารู้สึกว่าคุณเป็นเด็กน้อยนะคะ ที่น่าทนุถนอมนะคะ คุณหวานพ่อของลูกคิดยังไงกับเราคะ ตอนนี้อยากเลิกกับเราไหมคะ
คือไม่ดูนะ
คือเลิกไม่ดูนะ
เรื่องเลิกเราไม่ดูอืม
เรื่องเลิกไม่ดูนะ
ถามทุกวันครับ ไอ้เรื่องเลิกนะครับนะ เออ ถามแล้วเราก็ตอบเหมือนเดิมว่าไม่ดู เอาละ ดูเวลาก่อนนะ พอหมดเวลาผม
ดูให้เขามาว่าเออจะเป็นยังไงคิดไอเป็นคิดยังไงกับเราอะไรไม่ไม่ไม่บอกว่าเลิก
ดูว่าดีหรือไม่ดีแค่นั้นนะเออ
เออ โอ้
เขาก็ยังรักเราอยู่นะ อืม เสน่หาราแคะ
ราคะค่ะ
อืม
โฟกัสมีโอกาสเข้าวงการไหมคะ วงการอะไรเนี่ย
ยังไม่มีโอกาสครับ
ผิดหวังค่ะให้ให้ผิดหวังขึ้นมา
เบอร์ดลิ่งยังไม่พาเข้าครับนะ เออ เอาละ ท่านอาจารย์โอ้กับผมก็หมดเวลาลง ไปแล้วครับ